โอเคนะคะ วันนี้พี่นกจะมารีวิวนี่เลย ไมโครโฟน สินค้าไป 3 วันก็ถึงแล้วนะคะ ถึงเร็วมาก แพ็คมาแบบไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เปิดกันเลย ดูสินค้าในกล่องเลย มันเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือไมโครโฟนที่พี่นกจะเอามาทำพอดแคสต์กับ อัดคลิปวิดีโอนะคะ ให้ทุกๆคนชมกันนะ เปิดออกมาจะได้ดี นะคะทุกคน อันนี้นะคะตัว ที่เรียกว่าตัวกรอง โอ้ไว้สำหรับร้องเพลงได้เลยนะเนี่ยทุกคน หนึ่งชิ้นแล้วนะคะ ตรวจความเรียบร้อยนะ ดีค่ะ ไม่เป็นสนิมเลยค่ะ โอเคนะ แล้วก็ มีเมนูการใช้งานเป็นภาษาจีนนะคะทุกคน ภาษาจีน ส่วนคลิปในการ ต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ก็คือฮับไว้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะคะ นี่น่าจะเป็นหูฟัง อันนี้ก็เป็นไมโครโฟน นี่ก็คือพอร์ตเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไมโครโฟน อันนี้ต่อเข้า ไมค์อันนี้หูฟัง ทุกคน สินค้าถือว่าดีค่ะทุกคน เขาซีลไว้เรียบร้อยนะคะ เช่นตัวนี้ นะคะทุกคน เป็นสินค้าใหม่ดีเลยนะคะ นี่คือ ตัวล็อกไมค์นะ ตัวล็อกไมค์นะคะ ก็ครบนะทุกคน อันนี้คือฟองน้ำ อันนี้คือเจ้าตัวไมค์ที่โฆษณาแล้วก็ขายดีมาก BM 800 นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ มีสีเดียว เพราะพี่นกดูรีวิวแล้วเขามีสีเดียว ที่เห็นเป็นสีทองสีอะไรนั้นเขาจะบอกว่า เป็นภาพประกอบนะ แต่ส่วนมากก็จะมีสีนี้สีเดียว แล้วเราก็ ใส่ไปแบบนี้เลยทุกๆคนนี่เลย จะใส่ไม่ใส่ก็ได้เพราะเขามีอีกชั้นหนึ่งนะทุกคน ถ้ากลัวลมเข้าหรือป้องกันเสียงรบกวนพี่นกก็แนะนำให้ทุกคน ใส่ ไปเลย ไมค์ของเรา นะคะ นี่เขาก็ซีลมาอย่างดี นี่ก็คือตัว ล็อกไมค์ นะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวพี่นกต้องดูวิธีการใส่ของเขานะคะทุกคน ว่า ใส่ยังไง นี่ แบบนี้หรือเปล่า โอเค ก็ตัวนี้ตัวขายึดล็อก กับโต๊ะ ขายึดล็อกกับโต๊ะ เขาก็ปิดมาไว้อย่างดีนะคะทุกคน โถเรามีกรรไกรไม่ใช้ นี่เลย ขาล็อกกับโต๊ะ อย่างเท่เลยค่ะทุกคน ก็คือน่าจะล็อก เข้าแบบนี้นะ สาธิตนิดนึง นี่คือตัวล็อกนะคะ ตัวล็อก ตัวล็อกก็คือล็อกเข้ากับโต๊ะแบบนี้นะคะทุกคนเสร็จแล้วก็หมุนเกลียวขึ้น วัสดุเป็นเหล็กนะคะก็คงทนนะในระดับหนึ่งนะคะ นี่ก็ แบบนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นอันนี้นะคะ อ๋ออันนี้เป็นอันนี้นะคะ ไม่ดูคู่มือเลยนะคะเนี่ย หมุนออก โอ้โหเราจะมาลองของจริงกันเลย นี่น่าจะได้อยู่ที่คอม โอเค อันนี้เขาจะหมุนได้ นี่น่าจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นกเอากล้องให้ดูนะคะ โอเคนะคะ ตัดภาพมาที่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ ต่อเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่ไมค์หมุนได้ด้วย ฮัลโหล test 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 อย่างเงี้ยหมุนได้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ช่องนี้นะคะก็ต่อเข้ากับสายนะคะ ต่อง่ายนะคะ พี่นกไม่ได้ดูคู่มือเลย พี่นกก็ต่อได้แล้ว แล้วก็อันนี้เราก็ไปต่อที่คอมนะคะ ส่วนตัวนี้สำหรับท่านใดที่ต้องการร้องเพลงนะคะ ก็ง่ายนะคะ แล้วก็ เข้าไปกับขาโต๊ะเลย ขาโต๊ะของเรานะคะ แล้วก็หนีบลงไป หนีบลงไปแบบนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็เข้ามาอย่างนี้นะคะทุกคน นี้ก็เคลื่อนได้นะคะ ยกขึ้นได้ เห็นไหม เราก็มีแล้วนะคะ ไว้สำหรับร้องเพลงได้ด้วยนะคะ อัดพอดแคสต์ได้ด้วยนะคะ ป้องกันเสียงรบกวนได้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่นกก็จะมา test ระบบให้ทุกๆคน ได้ยินเสียงจากการอัด ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็สินค้ามาจาก Youpik นะคะ เพราะว่าพี่นกเป็น Youpiker นะคะ ก็เลยซื้อสินค้ามาแล้วก็พี่นกก็ได้รับเงินคืนด้วยนะคะ ก็ ถือว่าคุ้มนะคะทุกคน นะ ส่วนท่านใดที่ต้องการสมัครนะคะ เพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ มาไว้ช้อปปิ้งนะคะ ด้วยตัวเองนะคะ พี่นกก็จะมีลิงก์นะคะ แล้วก็เพจนะคะ สินค้ามากมายนะคะ เพราะว่า Youpik เขาเป็นน้องกับ Lazada นะคะเขาเป็น partner กันนะคะ โอเค ซื้อสินค้าพี่นกก็ได้รับส่วนลดขายสินค้าออกไปพี่นกก็มีค่าคอมมิชชั่นนะคะ โอเค ก็ใครอยากมีรายได้เสริมโน่นนี่นั่นก็ไปได้เลย แต่วันนี้พี่นกมารีวิวนะ บอกเลยว่าไม่ได้ เกี่ยวกับ การรีวิวอะไรนะ แต่พี่นกอยากเอาลงเพื่อที่จะให้แบบ บุคคลที่แบบงบน้อยนะคะ อันนี้พี่นกสั่งมาก็คือ380 บาทนะคะ บวกกับค่าส่งแล้วนะคะ อยู่ในช่วงโปรโมชั่น นะคะ ตรงเนี้ยไมค์เนี้ยนะคะ ไมค์ที่แบบ ไว้สำหรับพอดแคสต์หรืออัดคลิปนะคะ ไว้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็ท่านใดที่สนใจก็ดาวน์โหลด แอปแล้วก็เข้าไปส่องดูได้นะคะ ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ แต่ท่านใดที่มีงบน้อยจริงๆ ก็ไปติดตามคลิปพี่นกด้านบนนะคะ พี่นกด้านบน พี่นกจะทิ้งนะคะ มันจะมีตัวไอวิ่งมานะคะ พี่นกก็จะทิ้งลิงก์ตรงนั้นไว้สำหรับบุคคลที่งบน้อยนะคะ ต้นทุน0 บาทก็ทำได้แล้วนะคะ แล้วป้องกันไม่ให้มีเสียงรบกวนด้วยนะคะ เสียงลมไม่เข้าด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้พี่นกก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มีกดปุ่มติดตามนะคะ อยู่ข้างล่างก็อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ